สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ ปัจจัยนะครับปัจจัยแล้วก็ เหตุผลนะครับที่ ทำให้พริกนะครับ มีราคาแพงนะครับอันนี้นะครับผมต้องขอ ออกตัวไว้ก่อนนะครับว่านะครับเป็น ความเห็นส่วนตัวนะครับนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับนะครับ เราจะสังเกตนะครับเราจะสังเกตได้ว่านะครับ ช่วงไหนนะครับหรือว่าปีไหน เศรษฐกิจตกต่ำ นะครับ อาหารนะครับ สำเร็จรูปนะครับที่จะมีราคาสูง ไม่ใช่มีราคาสูงเป็นอาหารที่ จะได้รับความนิยมนะครับส่วนมากนะครับก็จะเป็นพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ หรือว่าที่รู้จักกันก็คือทั่วไปก็คือที่เป็นยี่ห้อดังๆนะครับ ก็คือมาม่านะครับผมมาม่านะครับหรือว่าบะหมี่ กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะครับนะครับ ผู้ที่จะ รวยขึ้นนะครับนะครับจากการที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ผู้ที่จะรวยขึ้นนะครับก็คือ นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผม นายห้างนะครับนายห้าง สหพัฒน์นะครับสหพัฒน์เครือสหพัฒน์นะครับนะครับหรือว่า นายห้างเจียมนะครับนายห้างเจียมกิจ โชควัฒนานะครับผมนะครับ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับผมอันนี้ไม่ได้เจตนาที่จะทำให้ท่านนะครับได้รับความเสียหายนะครับเพียงแต่ว่าผม ยกตัวอย่างมาพูดนะครับในคลิปเพื่อให้ ทุกท่านได้เข้าใจนะครับนะครับทุกท่านได้เข้าใจนะครับ เท่านั้นเองนะครับผมนะครับ ก็เปรียบเสมือนนะครับเปรียบเสมือนนะครับ หรือว่าเปรียบเทียบก็เหมือนกับ พริกเหมือนก็เหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ นะครับ คนยิ่งคนยิ่งตกงานนะครับยิ่งมีวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำนะครับผม นะครับ วัตถุดิบนะครับที่จะมาประกอบอาหารนะครับที่จะได้รับความนิยม นะครับมาก มากที่สุดนะครับก็ก็น่าจะเป็นพริกนี่นะครับผมนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับมันมันทานง่ายนะครับมันมันประกอบอาหารทานง่ายนะครับ นะครับแล้วก็ราคาก็ ก็ไม่ไม่น่าจะแพงมากนักนะครับนะครับถ้ามีสินค้านะครับถ้ามีสินค้ามีพริก มีอะไรออกตลาด เป็นประจำอยู่แล้วนะครับสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับมันก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องราคาแพงนะครับ นะครับบางช่วงอาจจะมีราคาสูงถึงกิโลละสองร้อย สามร้อยก็ อันนั้นก็มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น บ่อยนักนะครับ นะครับมันก็จะเป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเป็นช่วงสั้นๆอาจจะ เพียงแค่ เจ็ดวันหรือสิบห้าวันหรือสามสิบวันแค่นั้นเองนะครับนะครับมันก็เป็นช่วงที่ที่พริกออกสู่ตลาดน้อย อะไรประมาณนี้นะครับถ้าช่วงไหนที่มันพริกเริ่มออกสู่ตลาดมากแล้วมันก็จะ คลายเขาเรียกว่า ราคาก็จะปรับตัวลดลงมาเป็นปกตินะครับ ก็จะอยู่ในช่วงที่กิโลละ ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นที่ก็จะเป็นราคาที่เรียกว่า พอจับต้องซื้อหาได้ไม่ไม่ถึงกับว่าขัดสนจนเกินไปนะครับ นะครับ ก็นี่แหละครับนะครับ ก็ เศรษฐกิจยิ่งตกต่ำนะครับยิ่งเกิดวิกฤต นะครับอย่าง ทุกวันนี้นะครับก็คือ ปัญหาจากทางด้าน โควิดนะครับ ระบาดนะครับ ทั่วโลกนะครับผมนะครับ อาหารนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับอาหาร วัตถุดิบอาหารที่ที่มีความนิยมนะครับก็ก็คงจะเป็นน้ำพริก นะครับทำน้ำพริก ผักลวกจิ้มอะไรประมาณนี้นะครับ ส้มตำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำถั่วตำแตงตำ มะละกอนะครับก็จะได้รับความนิยมนะครับเนื่องจากหนึ่งละครับก็คือ ราคาก็ไม่แพงมากนักนะครับพอหาซื้อทานได้นะครับในท้องตลาดนะครับยิ่งถ้าหาซื้อเป็นวัตถุดิบมาประกอบ เองนะครับมาทำเองตำเองนะครับมันก็จะทำให้ เรียกว่าราคาก็ ต้นทุนก็ถูกลงนะครับ นะครับ ก็เลยทำให้นะครับ พริกนะครับก็เป็นที่ ต้องการใช้มากที่สุดใน ไม่ใช่ต้องการใช้มากที่สุดต้องการใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับ นะครับ ถ้ามันออกสู่ตลาดน้อยน้อยมากนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าได้อย่างช่วงนี้นะครับไม่สามารถที่จะนำเข้าจาก ประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับเนื่องจากติดปัญหาโควิดปิดชายแดน นะครับก็ไม่สามารถที่จะนำเข้าสินค้าเข้ามา ได้นะครับ แต่ถ้า ไม่มี เหตุการณ์เรื่องโควิดนะครับ ชายแดนนะครับสามารถเปิด ตตลอดนะครับก็จะทำให้มีสินค้านะครับนำเข้ามาจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ถ้านะครับ ถ้ายิ่งยิ่งถ้านะครับไม่มี เหตุการณ์อะไรเลยนะครับสามารถ นำเข้าสินค้าเข้ามาได้โดยเสรีนะครับมันก็จะทำให้ สินค้าเราลดลงนะครับสินค้าในท้องตลาดลดลงมากนะครับ ก็จะทำให้การซื้อหาได้ไม่ยากนะครับนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้า ถูกใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับแบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมเอาละครับคลิปนี้นะครับ